ฮัลโหล
ค่ะปู่จ้านมัสการค่ะ
เออเจริญพรโอ้บ่เห็นโทรมา
ขึ้นหอดคือเก่าปู่ขึ้นหอดคือเก่าค่ะหน่อย
มาออกแม่ตั้ง
จ้าปู่
ตั้งตั้ง
ทำวัดแล้วแล้วบ่ค่ะ
เออแล้วเกี่ยวมาก็แล้วแล้ว
โอ้ มื้อนี้ก็ยังบ่ได้ยินเสียงปอกปอกแป๊กแป๊กอะไรไหมเนาะปู่
เกี่ยวแต่เว้นมันเกี่ยวแต่เว้น
ฝนตกบ่ค่ะปู่ค่ะ
มันลิ้นนี่แหละ
อืมค่ะแสดงว่าคือกันอยู่ปู่ทางพี่กับคนลิ้นๆคือกันค่ะ
อืมมันลิ้น
ฝันดีไปค่ะปู่แต่ตองวดมานี่ค่ะ
มันบ่ได้ ฝันดีแล้วไม่ได้ฝันนิ่
อืม
ฝันแล้ว
ค่ะมีญาติโยมเพิ่นขอเบอร์โทรปู่อยู่ลูกคันได้ส่งให้เพิ่นอยู่ว่าสิเดี๋ยวตอนค่ำๆก่อนเด้อว่าซั่น เพราะว่าขับรถอยู่ปู่เลยทันได้ได้หาตอนนั้น
อืม
มีผู้เอา แนวไปเฮ็ดเอาตัวเลขแนวทางอยู่บ่ค่ะปู่คะ
มีแล้วดิ
ค่ะเพิ่นเอาหยังไปเฮ็ดค่ะปู่
มี อัน ก็เจ้าเป็นนั่น เงินนั่นล่อหาไหมสร้างสามเสียน
โอ้
ที่มันเขาว่าหันว่าหันว่าหันก็เจ้า มาเอาก็เจ้า มันอยู่ในอยู่ในน้ำมันมัน เจ็ดสามหาไหม
ค่ะ
เรียกว่าตัดเอาเด้อดอกเจ็ดสามหาตัดเอา
อืมมันก็เข้าเกตหาเนาะปู่เนาะ
เออของเจ็ดหากันพวกก็เลย ว่าอยู่ในหันนี่จับได้ก็มีสามหาเจ็ดหาว่าสี่ละมันก็เขียนเอาบัด
ค่ะ
แต่ว่าไปซื้อสามตัวกับสองตัวมันก็ถือ เกิดคนละเสียนคนเนี้ย
อืม เขาเจ้าได้ผู้ละ
คนละเสียน
เขาเจ้าได้ผู้ละแสนเลยจันบ่ปู่
โอ้ยคุณน่ะคนละเสียนคนละไม่เฮ็ดดีว่าเงิน
อืม
ว่าเงิน เมื่อได้ล่ะมือ วันอังคารมั้ง โดนโดนโดนเมื่อนี้แล้วล่ะคนมาเอา
อืม ค่ะ อืม แห้งบ่ปู่งวดนี้งวดนี้แล่นดีบ่ค่ะตัวเลข
แล้ว เรียนดีอยู่ดิ
อ่า
ไป ไปอัดอัดออกไปเนี่ย
อัดแล้วเด้อค่ะปู่
จะเริ่มพรเลยอัดออกไป
<laughs> ค่ะค่ะปู่
โอ้โหเออจะเริ่มพรไหมจะเริ่มพรไหมเออแบบที่ เออพรพารวยเด้อ
สาธุเจ้าค่ะ
สุขพารวยพรพารวย
พรช่องน้อยๆพร
ครับ มีแนวทาง
Channel นำแน่เด้อค่ะปู่
พรพรชาแนลช่องน้อยๆแต่ว่าบุมีแนวทางก็เดี๋ยวประจำวันบ่ล่ะ
<laughs> เอา
เดี๋ยวเอาแค่ไป
ฮะ
เดี๋ยวชั่วโมงเจ็ดนาที
เอาเอาประจำวันนะปู่นำ
มันออกวันเสาร์ดิ
ค่ะ
ออกวันเสาร์ ประจำวันมันจะมี เขียนเขียนเลข เลขเด่นประจำวัน
ค่ะ
เด่นประจำวันเขียน ประจำวัน วันเสาร์ เด่นประจำวันเสาร์นี่มี มี เขียนไว้คือเดี๋ยวตักเสียไหน เขียนไว้มี ประจำวันนี่ มีหนึ่ง มีห้ามีแปด ตัวเด่นเนี่ยตัวเด่น
ค่ะ
ตัวเด่นเด่น ประจำวันเสาร์เขียนอย่างเท่าว่าประจำวันเสาร์เด่นนี่ก็มีหนึ่งห้าแปด
ค่ะ
หนึ่งห้าแปด หนึ่งห้าแปดแล้วก็ ตัวร่องตัวร่องเรื่องมัน ร่องนี่ สี่ เจ็ดแปด
สี่เจ็ดแปดตัวรองเนาะปู่เนาะ
ตัวตัวร่องตัวร่อง ตอนนี้จับคู่มัน จับคู่ให้เด้อ
ค่ะ
จับคู่ จับคู่เหนียว จับคู่ เจ็ด หนึ่งห้า
จ้า
เจ็ดหนึ่งห้าตอนนี้ ตัวที่สองเหนียว แปด ศูนย์เจ็ด
แปดศูนย์เจ็ดค่ะปู่
เออ สองคู่เท่านี้ละ
ค่ะอันนี้เป็นเลขประจำเด่นประจำวันเนาะปู่เนาะ
เออเด่นประจำวัน มาในสองตัวบัดนี้ สองตัวเด้อสองตัว
ค่ะค่ะปู่
สองตัวนี้เอา เอาห้าแปด ห้าแปดก็ศูนย์ มานี่เอา เอา เอา สี่แปด สี่แปด
ค่ะ
สี่แปดแล้วก็ เอา เอาแปดศูนย์ไปเลยครับเอง
แปดศูนย์บ่ปู่
แปดศูนย์ ตอนนี้ละสามคู่
ค่ะ
อืม
แล้วก็เอา
วันนี้ วันนี้วันนี้เลขกัน เลขตารางหมดเลขตาราง
ค่ะ
เขียนตารางไว้ หกช่อง
ค่ะปู่
นี่ นี่ โอ้ยงวดงวดงวดนี้มันออกมันออก มันออกศูนย์สามเนาะ
ค่ะเจ็ดศูนย์สามมันออกปู่
เออ ศูนย์เจ็ดศูนย์สาม เจ็ดศูนย์สาม เจ็ดศูนย์สาม เจ็ดศูนย์สามเขียนเลย แถวแถวที่นี่สามแปดหก สามแปดหกเนี่ย
ค่ะ
แถวแถวล่างนี่ห้าเจ็ดสี่
ค่ะ
งวดก้อนนี่สองเจ็ดห้าเห็นไหมมันออกข้างทึ่ง
ค่ะ
เจ็ดห้าเห็นไหมเจ็ดห้าเป๊ะๆเลย
ค่ะ
เขาเนี่ยงวดว่าหันเขาอยู่
ค่ะปู่
อืม
มันเข้าเลขตารางแล้วปู่
เออที่เขาเอกตารางวันนี้งวดนี้เราเอาตัวนี้ก็ตัวนี้ก็
ค่ะ
ผู้เดียวแถวล่างแถวล่างเดียว ห้าเจ็ดสี่
ห้าเจ็ดสี่บ่ปู่
เออห้าเจ็ดสี่วันนี้ เอ่อสองตัวเดียว สองตัวเดียวแปดหก
แปดหก
เออแปดหก เอาเท่านี้เราบอกอะไรเอา
เอา
จับที่จับจับได้จับหมูสามห้าเจ็ดแปดหกสี่เนี่ยจับที่จับเอา
ค่ะ ถ้าถ้าเพิ่นมาไกลเพิ่นจับเอาเนาะปู่เนาะเฮาจับตั้งแต่ห้า เจ็ดสี่แล้วก็หกแปดหกเนาะปู่
เออเท่านี้ละ
ค่ะสองคู่ค่ะ
ที่จับตัวจับของเท่านี้หลายเรามันกันจับหลายมัน
ค่ะ เขาเจ้า
คือเขาเจ้ามันก็นั่นแหละ
เขาเจ้าเขาเจ้าเลือกบ่ถูกนะปู่คันเฮาจับ
แต่วันนี้วันนี้ยัดขี้ทิศบัดเอาเอาพร้อมกันมาด้วยเอาคลิปรุ่น
ค่ะ ยันสี่ทิศเอานั่นเอานั่นก้อนก็ได้ปู่เอา เอาเลขเลขที่เฮ็ดขันน้ำมนต์เลยปู่บัดนี้
มาเนี่ย
ค่ะ
บ่พร้อมกับเรื่องที่คิดนี่
ค่ะ
บ่พร้อมคนละคิดนี่
ค่ะ เอาเอาอันนี้ก้อนปูเอาอันเอาขันน้ำมนต์ก่อนเลยค่ะ สั้นก็สรุปตัวนี้ตัวนี้เป็นเป็นคลิปนี้แล้วอีก ยันสี่ทิศกับอันนั้นเป็นอีกคลิปหนึ่งเนาะปูเนาะ
เอออันเดี๋ยว เอานั่นเด้อเอา สูตร เอ่อ
สูตรหกแสนบ่
เออสูตรหกแสน
สั้นก็เอาสูตรหกแสนใส่น้ำก็ได้ปู
สูตรหกแสนเนาะ
ค่ะ
สูตรหกแสนนี่ สูตรหกแสนนี่ มันได้ที่นี่นะ
ค่ะ
สามศูนย์สามห้าเออสามศูนย์ศูนย์สามหก
ศูนย์สามหก
เออศูนย์สามหก
ค่ะ
ศูนย์สามหกหางเดียว
หางเดียวเลยมันมาปู
เออศูนย์หกแสนนี่หางเดียวพอนี้ เลขที่มาด้วยกันนี่ จะศูนย์สามห้า
มานำกันมันมาปู
เออมานำกันเล่น
ค่ะมานำกันศูนย์สามห้า
เออ
ค่ะ ค่ะวันนี้ วันนี้ก็สิสรุปตัวเลขเลยเนาะปูเนาะคลิปนี้แอดพ่อนที่พ่อนที่จบคลิปเลยก่อนค่ะปู ค่ะเลขประจำวันเนาะปูเนาะ
เออ
เลขประจำวัน เด่นที่หนึ่งห้าแปด ตัวรองก็สิเป็นสี่เจ็ดแปดเนาะปู
เออ เอออันนี้อันนี้ อันนี้นี่ส่วนมากมันกี่บ่ออกร่วมกันสามตัวออกสองตัวได้จับที่นี่จับเอาที่ก็ได้จับจับอยู่เนี่ย
เลขประ ค่ะ
หนึ่งแปดแปดสิบห้า หรือว่าสี่เจ็ดหรือว่าเจ็ดสี่เจ็ดแปดนี่แหละ
ค่ะ แล้วก็
ให้ให้ให้จับจับขาจับคุยใช้กันเราได้ที่กัน
ค่ะ แล้วก็
แต่ส่วนมากที่ว่าที่เขาคนโน้นของเจนึงเขาสามตัว
ค่ะวันนี้ปูจับคู่ให้หันสิเป็นเจ็ดหนึ่งห้า แปดศูนย์เจ็ดแล้วก็สิมีห้าแปดสี่แปดแปดศูนย์ค่ะ
เออ เออ
แล้วก็เลขตารางก็สิมี
เออ
สามมีแปดมีหกมีห้ามีเจ็ดมีสี่ แล้วก็จับคู่ที่แปดหกกับห้าเจ็ดสี่
อืม
แล้วก็สูตรหกแสนสิมีศูนย์สามหกแล้วก็เลขที่มาน้ำกันก็สิเป็นศูนย์สามห้าค่ะปู
เออ เออ เออ
ค่ะวันนี้คลิปนี้ก็สิจบไปเพียงส่ำนี้ก่อนเนาะปูเนาะแล้วคลิปหน้าค่อยต่ออีกเด้อค่ะพี่น้องค่ะสำหรับสูตรหกเอ้ยสำหรับ เลขยังก็คือขาดอยู่ยันสี่ทิศกับขันน้ำมนต์มื้อนี้เนาะปูเนาะ ค่ะตามต่อในคลิปหน้าค่ะพี่น้องค่ะ
เอฟซีที่เอ่อที่น่ารักน่ารัก <laughs> ทั่วประเทศ
ค่ะสาธุค่ะปู่
เออ เออซุ่มไม่ใหญ่พ่อใหญ่ไม่ใหญ่ซุ่มเออแม่ป้าพ่อลุงหรือว่าญาติโยมมันน้องนุ่งทั้งหลายนั่นละทั้งหญิงทั้งชายนะเนาะมากดไลค์กดแชร์ให้ พร พารวย สุพารวย พรชาแนลนี่เด้อสงสารปู่สารคามนี่เด้อ
ค่ะ ค่ะสาธุค่ะปู่
กดไลค์กดแชร์ตัวที่กันนี่คลิปแรกก็คือเลขประจำวันแต่วันเสาร์เด้อแต่วันเสาร์ที่มาที่มาเดี๋ยวนี้นี่คือศูนย์เจ็ดกับศูนย์แปดนี่มา
มาแห้งมันบ่ปู่ค่ะ
มาแห้ง เออมาแห้งนี่ในสูตรมันมาแห้งนะ
ค่ะ
อืมก็ให้ เอฟ ซีพิจารณาเบิ่งเนาะ
ค่ะ
อืมให้ความมีความสุขความเจริญตกวันที่หนึ่งเนี่ยวันที่สิบนี่ก็มีออกออกพรรษาโอ้พรพระน้อยก็เดินตั้งไม่ใช่กันให้ปลอดภัยน้ำมันก็แพงอย่างนี้โอ้
ค่ะปู่
เออส่งอย่างนึงว่าพวกไปใช้แล้วว่าเนี่ย
ค่ะ
ก็ออกอย่างเดียวว่าไม่เงินเติมน้ำมันมาทัน
ค่ะ ค่ะ
ออกก็ละออกกันออกสองเพิ่นเนี่ย
ค่ะ
เอออยากให้มีความสุขความเจริญรุ่งเรืองในพุทธศาสนานะ
ค่ะปู่
ให้พระคุ้มครองทั้ง เอฟ ซีทั้งเออแอดมินพรพารวยเนาะ
ค่ะปู่ค่ะสาธุเจ้าค่ะสาธุ
เอา เอาไปพรเนาะ
ค่ะพี่น้องคะแอดก็ขอขอบบุญขอบคุณพี่น้องทุกๆท่านเนาะค่ะที่เขามาเป็นกำลังใจให้จนจบคลิปเนาะค่ะพี่น้องค่ะบ่ข้ามโฆษณาก็ขอให้ได้สามโตตรงๆเนาะค่ะพี่น้องค่ะบ่ว่าสิเกิดชาติใดตราบใดที่ยังบ่ถึงพระนิพพานขออย่าให้ได้พบพ้อคนพาลสันดานหยาบให้ได้พบได้พ้อแต่นักปราชญ์ชาติบัณฑิตค่ะพี่น้องค่ะธรรมอันใดที่พระพุทธเจ้าทั้งหลายได้รู้แล้วได้เห็นแล้วขอให้เฮาทั้งหลายได้ฮู้ได้เห็นธรรมนั้นตามพระพุทธองค์เนาะพี่น้องเนาะเกิดภพใดชาติใดตราบใดที่ยังบ่ถึงซึ่งพระนิพพานคำว่าทุกข์ยากคำว่าทุกข์ยากลำบากขออย่าให้ได้พบพ้อเนาะพี่น้องเนาะสิ่งหนึ่งประการใดที่ปรารถนาดีแล้วบ่ผิดต่อศีลธรรมบ่ผิดต่อกฎหมายบ้านเมืองบ่เบียดเบียนต่อบุคคลอื่นสัตว์อื่นขอจงสำเร็จสำเร็จทุกประการเทอญพี่น้องเอ้ยสวัสดีค่ะ